สวัสดีครับท่านผู้ชมและลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆท่าน ถ้าหากท่านใดได้ชมคลิปของช่องนี้หลายๆคลิปหลายๆตอน ก็จะทำให้ท่านได้รู้ประวัติ ตำนานและเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่สวงแบบแท้จริง มีหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวง ที่ท่านไม่เคยรู้และไม่เคยได้ยินมาก่อน ทั้งๆที่ท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงมานาน ท่านย่อมเคยได้ยินเรื่องราวของหลวงปู่สวงมามากมายแน่นอน แต่ก็จะมีหลายๆเรื่องที่ผมเล่าจะไม่ตรงกับเรื่องที่ท่านรู้หรือว่าเคยได้ยินมาก่อน ทั้งๆที่เป็นเรื่องเดียวกัน เมื่อเป็นแบบนี้จึงเกิดคำถามว่า แล้วเรื่องไหนล่ะที่เป็นเรื่องจริง และเรื่องไหนไม่จริงหรือเป็นเรื่องปรุงแต่งล่ะ แล้วเรื่องหลวงปู่สวงที่เขาเล่ามานั้น เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรื่องนั้นจริงหรือไม่จริง บางท่านก็จะบอกว่าเรื่องที่ฉันได้ยินได้ฟังมาเป็นเรื่องแท้จริงแน่นอน เพราะพระเป็นคนเล่ามา พระท่านไม่โกหกไม่มุสาแน่นอน ฝ่ายคุณนั่นแหละเรื่องไม่จริง ท่านที่คิดแบบนี้โปรดดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วท่านคอยสรุปใหม่ หลายๆท่านที่ได้ดูคลิปท่านอาจจะคิดแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องที่ผมเล่ามานั้น พระก็เล่ามาเช่นกันล่ะ ทำอย่างไรดี หลายๆคลิปหลายๆตอน หรือครึ่งหนึ่ง ก็เป็นพระเล่ามาเช่นกัน และอีกครึ่งก็เป็นเรื่องเล่าจากบุคคลที่เคยได้พบได้ใกล้ชิดหลวงปู่สวงตอนท่านมีชีวิตอยู่ และมีหลายๆบุคคลจากหลายๆสถานที่และหลายช่วงเวลาหลายยุคย้อนกลับไปได้ถึง เจ็ดสิบ ปีที่แล้วก็มีในคลิปที่ผมเล่าไป เมื่อท่านได้ดูหลายๆคลิปหลายๆตอนจะทำให้ท่านได้รู้ข้อมูลแท้จริงและเรื่องหลักๆของหลวงปู่สวง แล้วท่านผู้ชมก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆได้ ว่าเรื่องไหนจริงและเรื่องไหนเป็นเรื่องปรุงแต่ง แล้วนำมาเล่าให้ท่านฟัง ทำให้ท่านได้ข้อมูลที่ผิดเพี้ยน คลิปเรื่องจริงหลวงปู่สวงจะมีทั้งหมด สิบสอง ตอน ตอนนี้เป็นตอนที่แปด เพราะฉะนั้นจะยังเหลืออีก สี่ ตอนที่ผมยังไม่ได้ลง ขอให้ทุกๆท่านรอคอยติดตามชม เมื่อท่านได้ดูคลิปเรื่องจริงของหลวงปู่สวงครบทั้ง สิบสอง ตอน ท่านจะวิเคราะห์ได้ตัวท่านเองว่าเรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ นี่เราจะพาทุกท่านไปวัดบ้านขยุงนะครับ วัดบ้านขยุงอาจจะเริ่มต้นจากสี่แยกนายเจริญนะ ท่าน สี่แยกนายเจริญเข้าไปนะครับเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ประมาณห้ากิโลหก หก เจ็ดกิโลก็จะถึงบ้านอารมณ์นะฮะ บ้านอารมณ์เนี่ยถ้าเลี้ยวมาทางทิศตะวันตก ก็จะเป็นกระท่อมสูงที่ลงคลิปที่แล้วนะครับและก็ นะครับเนี่ยอันนี้กระท่อมต้นมะขามอยู่ทางทิศเหนือ บ้านอารมณ์แล้วตรงไปสักสองสามโลก็จะถึงวัดบ้านขยุงนะครับ นี่วัดบ้านขยุงแล้วถ้าเลยไปอีกหน่อยก็จะถึงวัดพลานวัดเขาพลานเพชรแล้วครับแล้วถ้าเลยมาเรื่อยๆก็จะถึงวัดเขาวัดไผ่พัฒนาซึ่งสังขารหลวงปู่สวงท่านอยู่ที่นี่นะครับ นี่คือในแผนที่นะฮะท่านจะได้เข้าใจว่า วัดบ้านขยุงอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ก็ใกล้จะถึง วัด บ้านขยุงแล้วนะฮะ อันนี้เขาเรียกสวนโพลพลือสวน ทางสว่างอ่ามีสวนใครไม่ทราบนะ อ๋อโอ้วัดโอ้ ชมมีป้ายใหญ่โตเลยฮะนี่วัดบ้านขยุงนะครับ ครับนี่ วัดบ้านขยุงนะครับหลวงพ่อเปลืองเคยมาอยู่ที่นี่นะฮะ ท่านจะเกี่ยวข้องหลายอย่างครับหลวงพ่อเปลืองเนี่ย แต่ไม่เคยเปิดเผยครับ เราก็อยู่ที่วัดบ้านขยุงเรียบร้อยแล้วฮะ
อ่า
อ่าตอนนี้อ่า
เป็นศาลาเก่าไม่ใช่ตัวนี้นะนี่
อ๋อ
ศาลานี่ก็รื้ออาจารย์ไม่ใช่ตัวนี้นี่แต่ก่อนอยู่ตรงกลางตรงนี้
อ๋อมีศาลาเก่าอยู่ตรงนี้
อืมแต่ก่อนเนี่ยนี่คือขยายตัวนี้บ่ขยายบ่นี่นะ
คือคือศาลา อ๋อศาลาศาลาแต่ก่อนอยู่ตรงนี้เขาย้ายไปไปตรงนั้น
อืม
อ่าเขาย้ายไปทิศเหนืออันนี้คือเรามองไปทางทิศตะวันออกเออหลวงพ่อเปลืองเคยมาอยู่ที่วัดนี่อะไรยังไงฮะ
ก็คือหนึ่งสมัยก่อนสมัยสมัยหนึ่งคือ ตมาป่วยหนัก
อ่า
ป่วยอยู่ที่บ้านตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ปี
ครับ
ป่วยจะตาย จะตายก็ไม่ตายคนนี้มันฝันเห็น
อ่า
เอ่อมีเหมือน เหมือนคนเลยแหละ
ครับ
สีขาวพอเอามาเหมือนสำลีเหาะลงมาที่ตัวอาตมาเอง
ครับ
พอเหาะลงมาเสร็จมาก็ฟื้นฟื้นขึ้นมาอาตมาก็เลยได้บวช
บวช
บวชมาบวชอยู่ที่บ้านขยูงนี่แหละบวชในบ้านขยูงนี่แหละ
อ๋อ บวชวันวันแรกเลย
บวชวันแรกนี่บวชวันที่อายุยี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกปีบวช
อ๋อหลังจากเณรนั่นก็สึกไปแล้วก็เออป่วยแล้วก็เนี่ยมาบวชบวชบวชครั้งบวชพระครั้งแรกที่นี่
เออ เออ มาบวช นี่นี่บวชครั้งที่สองที่นี่
เออครั้งที่สอง
อืม มาบวชอยู่บ้านขยูงนี่แหละผมทรงทรง
อ๋อ ตอนนั้นเจ้าวาดคนเก่าคือใครครับ
คือหลวงปู่ทรง
หลวงปู่ทรง
หลวงตาทรงหลวงตาทรงแกรักษาคนเยอะแต่ก่อนนะ
อ๋อหลวงตาสงที่ว่าเออเคยเจอกับหลวงปู่เคยมี
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละหลวงทรง
เรื่องราวอะไรอยู่อ่าอ่า
อยู่กับหลวงทรงเยอะแยะ
อ่า
เข้าป่าเข้าดงอะไรนี่อยู่หลวงปู่ทรงเยอะแยะแก่ๆมาเลย
แล้วแล้วแกทุกวันนี้อยู่ไหนเห็นเห็นไหมความจำเลอะเลือนป่ะ
ตรงอยู่ฝั่งโน้น เลื่อนมาแล้วรถชน
อ๋อเลอะเลือน อ๋อ
นี่ก็เลยอาตมาก็เลยได้มา
นั่นแหละ
มาอยู่นี่มาบวชกินยากินอะไรนะกับหลวงตาทรง
อยู่กี่ปีครับที่นี่
อยู่ภาษาเดียว
ภาษาเดียว
พอดีกับหลวงปู่ก็มาอยู่นี่ประจำอาตมาก็เลย
อ๋อหลวงปู่สวงท่านก็มาที่นี่ตลอด
มาที่นี่ตลอดประจำ
ประจำเลย
ประจำเลยไม่ใช่ว่าตลอดมาประจำ
อ๋อมาประจำ
เออตอนนี้ก็อาตมาก็เลย
มาแล้วท่านค้างอยู่ที่นี่ไหม
ค้าง
อ๋อ นอนอยู่ที่นี่ด้วย
เคยนอนอยู่ที่นี่เออตอนนี้ก็เลยอาตมาก็ทำยังไงอาตมาก็นับถือหลวงปู่สวงอาตมาก็เลย เอาหลวงปู่สวงนั่งกับนี่นี่นี่เก้าอี้อย่างนี้เลย
อ๋ออ๋อนั่งเก้าอี้
นี่นั่งเก้าอี้อย่างนี้เลยหลวงปู่สวงนั่งเก้าอี้นี่นั่งเออนั่งอย่างนี้นี่
ให้นั่งเก้าอี้ อ๋อ
เอออาตมาก็เอาบาตรมา
ครับ
เอาบาตรที่หลวงปู่สวงใส่ชุดขาวนะไม่ใช่ใส่ยัว
อ่า อ่าใส่ชุดขาว
เอออาตมาก็มาเอาเอาน้ำเอาบาตรมา
อ่า
เอาบาตรมามาใส่น้ำ
ครับ
ใส่น้ำเสร็จอาตมาก็มาหาหลวงปู่สวงมากราบแล้วก็
อ่า
มาเอาตีนหลวงปู่สวงนี่เลย
อ่า จุ่มในขันนั้น
จุ่มใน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 บาตร
ไอ้ขันใบใหญ่ อ่า
เออในบาตรเลยไม่ใช่ขัน
อ่าอ๋อในบาทเป็นบาทเหรอ
บาตรบาตรดำนะ
อ๋อ บาทนะ
บาตรสีดำ
ครับ
อืมจุ่มเสร็จก็ถู
ครับ
ถูขาหลวงปู่สวงนะ
ครับ
ถูเสร็จแล้วก็เอาออก
ครับ
อันนี้เอาออกเสร็จก็ กินอธิษฐานกินแล้วพออธิษฐานกินเสร็จก็เอาตีนหลวงปู่สวงเหยียบหัว
อ่า เพื่อเป็นยา
เพื่อเป็นยารักษาตัวเอง
เพราะว่าตอนนั้นจะไม่รอดอยู่แล้ว
เออ จนนั้นจะไม่รอดแล้ว
เออ
ก็เลยตั้งแต่นั้นมาหลวงปู่ก็มาประจำอาตมาก็ไปตามป่าตามเขาประกับพวกแม่พวกอะไร
ก็ได้พบท่านตลอดเรื่อยๆอยู่
พูดกันตลอดมาเลยแต่ว่าไม่ได้อยู่กับกับท่านตลอดปีตลอดชาติหรอกแต่ว่าอยู่ประจำไปหาแกประจำ
เพราะว่าเป็นพระเนี่ยจะไปติดตามหลวงปู่สวงมันไม่สะดวกไม่ใช่เลย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่มีใครนั้นได้
ไม่ได้ เพราะท่านจะไปท่านก็ไปของท่านไปแล้วก็ไปรถญาติโยมด้วย
บางทีกำลังนั่งชันข้าวอยู่แกก็ไปเราก็ไม่ได้ชั้นถ้าไปกับแกไม่ได้ชั้น
เออ
เออไปเป็นอย่างนี้ตลอดและไม่มีองค์ไหนที่จะเดินตามหลวงปู่สวงได้
เอออันนี้ยืนยันเลยว่าพระที่พระที่ว่าเคยเดินตามหลวงปู่สวงอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย
ยืนยันเลยไม่มี ไม่มี มันไม่มี
เดินไม่ได้หรอก
เดินไม่ได้หรอกแต่ไปหาหลวงปู่สวงชั่วครั้งชั่วคราวนี้ได้
เออ ได้
ได้เออ
แล้วที่ว่าไปบิณฑบาตอะไรกับท่านท่านเคยพาบิณฑบาตไหมฮะ
ไม่เคยบินเลยหลวงปู่สวงไม่เคยบินบาตเราไม่เคยเห็นบินบาตเลย
เออ
แต่ตัวอาตมานะคนอื่นอาตมาไม่ไม่ ไม่
ไม่รับรอง
ก็ปฏิเสธได้ก็ได้แต่อาตมาไม่เคยเห็นแต่เฉพาะตัวอาตมาเอง
อาเฉพาะที่ได้เห็นเกี่ยวข้องมาทั้งตั้งแต่เป็นเณรจนเป็นพระจน ท่านละสังขารก็ได้อยู่วัดไพพัฒนาด้วย หลวงพ่อเปรื่องยืนยันว่าการที่พระรูปใดรูปหนึ่งจะมาเดินติดตามหลวงปู่สวงไปนู่นมานี่หรือไปสถานที่อื่นๆร่วมกับท่านนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยหลายๆคนที่เคยได้ใกล้ชิดได้ติดตามหลวงปู่สวงก็พูดเป็นเสียงเดียวกันคนขับรถซึ่งถือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดหลวงปู่สวงทั้งวันและทั้งคืนเช่นพี่หนูและกำนันชัย ก็พูดบอกใครเสมอว่า ไม่เคยพบเห็นพระรูปใดเดินทางหรืออยู่ร่วมกระท่อมกับหลวงปู่สวงแบบสองสามวันหรือว่าสองสามคืนก็ไม่เคยมีตาตรงซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่หลวงปู่สวงท่านมาอยู่ในบ้านตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ หรือ สิบสี่ ปีก่อนที่หลวงปู่สวงท่านจะละสังขารก็ไม่เคยพบเห็นพระมาอยู่หรือว่าติดตามหลวงปู่สวงแบบใกล้ชิดไม่เคยพบเห็นเลย ย้อนไปถึงสมัยหลวงปู่สวงท่านอยู่บ้านลุมพุกหรือไปบ้านลุมพุกบ่อยๆ คือช่วงพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็ไม่เคยมีใครเคยพบเห็นว่ามีพระรูปใดรูปหนึ่งเดินติดตามหลวงปู่สวงเลยแม้แต่รูปเดียว ผู้คนทั้งตำบลทั้งอำเภอก็ไม่เคยมีใครเห็น มีผู้คนเคยเห็นแต่มีพระมหาหลวงปู่สวงมาถ่ายรูปตอนที่หลวงปู่สวงท่านอยู่ตามกระท่อมแถวแถวบ้านละลมนี่แหละ คือในช่วงพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมาจะมีพระมาหาหลวงปู่สวงมากเป็นพิเศษ เพราะท่านดังมาจากการให้หวยจนเจ้ามือที่โคราชเจ๊งโดยเฉพาะที่อำเภอปักธงชัย เจ๊งหมดตัวไปหลายราย การที่มีพระเล่าว่ามาอยู่กับหลวงปู่สวงมาอยู่รับใช้ท่าน และได้เรียนวิชาหรือว่าทำพิธีต่างๆกับท่าน เรื่องเหล่านี้คนในพื้นที่ไม่มีใครเชื่อ และลูกศิษย์ที่เคยติดตามหลวงปู่สวงแบบใกล้ชิด ก็ไม่เคยมีใครเห็นหลวงปู่สวงทำพิธีหรือว่าสอนเวทมนต์ใดๆให้ใครเลยแม้แต่คนเดียว การที่ท่านมีรูปภาพถ่ายคู่กับหลวงปู่สวงแล้วมาอ้างเป็นหลักฐานว่าท่านเคยเป็นพระเคยได้รับการถ่ายทอดวิชาเวทมนต์ต่างๆ เช่นเรียนวันอังคารทำพิธีต้นกล้วยสามยอดอะไรประมาณนั้น ท่านโปรดช่วยบอกผมด้วยนะครับว่าที่ไหนเมื่อไหร่เวลาใดพศอะไร และมีใครอยู่ในเหตุการณ์นั้นบ้าง ผมจะได้มีข้อมูลมาบอกเล่าให้คนอื่นๆได้ฟังได้รู้ ถ้าท่านมีรูปภาพคู่กับหลวงปู่สวงแล้วท่านบอกว่าท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาเวทมนต์หรือสิ่งใดจากหลวงปู่สวง ถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนที่มีภาพถ่ายคู่กับหลวงปู่สวง ก็แสดงว่าทุกคนได้รับการถ่ายทอดวิชาเวทมนต์อาคม ถ้าเป็นแบบนี้หลายๆคนก็คงได้รับเหมือนเหมือนกัน เพราะถ้าหลวงปู่สวงสอนท่าน ท่านก็ย่อมสอนคนอื่นๆด้วยเช่นกัน แต่คนที่เคยติดตามใกล้ชิดหลวงปู่สวง กลับบอกว่าหลวงปู่สวงไม่เคยสอนอะไรให้เลย แต่ว่าพระหรือว่าอดีตพระที่เคยมาพบหลวงปู่สวงและมีรูปถ่ายกับท่าน กลับบอกว่าได้รับการสอนนั่นถ่ายทอดนี่ให้ ท่านเหล่านั้นมีภาพถ่ายกับหลวงปู่สวงตอนที่อยู่ตามกระท่อมแต่ภาพตอนทำพิธีกลับไม่มีภาพถ่าย และอีกอย่าง ก็ไม่เคยมีประวัติว่ามีคนพบเห็นว่าท่านเหล่านั้นเคยเดินติดตามหลวงปู่สวงแบบใกล้ชิดเลย เพราะฉะนั้นผมพอจะสรุปได้ว่าการที่พระรูปใดรูปหนึ่งมาคอยติดตามหลวงปู่สวงแบบใกล้ชิดนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากถ้าในปัจจุบันให้ทุกท่านลอง นึกไปเปรียบเทียบดูกับหลวงปู่บุญชื่นที่ปัจจุบันเดินธุดงค์เดินไปตามถนนผ่านหมู่บ้านผ่านเมืองด้วยซ้ำแต่กลับไม่มีพระสักรูปที่จะติดตามหลวงปู่บุญชื่นไปไหนต่อไหนได้เลยหลวงปู่สวงก็คล้ายๆกัน เป็นเรื่องที่ยากมากที่พระหรือเณรจะมาอยู่ติดตามรับใช้หลวงปู่สวงแบบใกล้ชิดนั้น
เออ ก่อนที่จะพอออกจากนี้ไปอามาก็ไปอยู่บ้านบ้านบ้านสนใช่ไหมล่ะ
ครับ
พรรษาที่สองอายุยี่สิบเจ็ดปี อายุยี่สิบเจ็ดปีอามาก็ไปที่บ้านสน
ครับ
ไปบ้านสนหลวงปู่ก็ไปอยู่ที่นั่นประจำไปทุกเดือน
อ่า
ก็ได้ไปนอนอยู่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกลับไปนู่นแหละไปเห็น
อ่าเดี๋ยวจะไป
ห้องห้องที่หลวงปู่สวงนอนอยู่กับผมอาตมาเนี่ย
เออจะพาไปดูวัดบ้านสนที่เกี่ยวข้องในเรื่องราวเป็นยังไงตรงไหนยังไง
เออ เออ
ไปชี้จุดให้ดูว่าเออเนี่ย
ที่จุดให้ดู
อ่าในฐานะที่ว่าหลวงพ่อเปลืองเคยติดตามท่าน อ่าได้พบท่านบ่อย
พบท่านบ่อยตลอด
อ่าจะพูดว่าติดตามเนี่ยมันไม่ถูกนักเพราะว่าเป็นพระไปติดตามหลวงปู่มันไม่สะดวกขนาดเคยไปรถญาติโยมแล้วหลวงปู่จะขอไปด้วยเอ่อ
นั่นแหละ เออ ยังไม่ให้ไปไม่ให้ขึ้นไม่กล้าให้ขึ้นเกรงใจเขา
เอ่อ อ่าหลวงหลวงพ่อเปลืองก็บอกว่าหลวงพ่อไปไม่ได้เพราะมารถรถโยมเขาถ้าหลวงปู่ท่านขึ้นไปด้วยแล้วท่านก็ชี้ไปเรื่อยไปไหนเนี่ยก็เกรงใจเจ้าของรถเขา
เออ ญาติโยมอืม
นะครับนี่ก็คืออ่าเรามา
เออ
ติดตามเรื่องราวนะฮะตำนานหลวงปู่นะครับที่เป็นแบบแท้ๆนะครับ อ่าไม่ได้เจตนาจะอะไรยังไงกับใครนะครับนี่
เออดีตัว
นิมนต์นิมนต์
เออไปไปดูเบิ่งหาจันทร์ของหวานกินเลย
อ่าไปดูที่อ่าอ่า
ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวมัวแต่คุยก่อน ไปหาจันผลมงผลไม้ให้เขาเนาะ เออ
ถ้าอยู่ สำนักใดตอนนี้
อยู่สำนักเจ้าของที่ล่ะ สั่งเองแล้วก็หนี้บ่ได้ มันหลายโพดห้าร้อยไร่
อืม
โอ้
มันนี้ไม่ไหวคือ
เป็น
ดูแลจังไหนตักตัวถึงบ่
เป็น
เออ
เป็นเจ้าของภูเขาลูกหนึ่งเลย
เออดูแลทำตรงทำทางให้ดู
โอ้มีมี คนซอยหลายบ่ล่ะ
บุมีที่เรามีว่าที่มาหาตัวเตี้ยอยู่
อยู่คนเดียวนะ
อยู่คนเดียวที่
อ๋อนี่กองอันนี้อันนี้กองกองกองฟืนกองไฟถวายหลวงปู่สวงใช่ไหมครับ
ไป วัดหลวงปู่ เออไปหลวงปู่สวงวัดมันอยู่
เออ นี่ฮะ
ที่ตลาดเก่าเนี่ยเป็น
อันนี้ก็
อยู่นี่
ภายมาบรรยากาศภายใน วัด บ้านขยูงนะครับทำอย่างสวยงามนะครับ อ่าหลายๆคนก็น่าจะเคยมานะครับ อ่า ครับนี่ อ่านะครับหลวงปู่นะฮะนี่ อ่า
ไม่ว่างเลย
พอดีตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเพล
งานเกินช่วงนี้
ก็เรานิมนต์ให้ไปฉันเพลด้วยนะครับ
บุญด้วย
ก็
ไหนมากี่ลูกครับ
แต่หลวงปู่ท่านเอ่อหลวงพ่อเปลืองท่านฉันเจนี่
สอง เมื่อกี้เห็นสอง
คงจะ
กับเงาไง
ไม่ไม่ค่อยทำอะไรหรอกเพราะมัน ทำแบบนี้
ฉัน
ต้องมาเที่ยวที่สวนนะครับอาจารย์อย่าลืมมาเที่ยว
คนดูแลโครงการสวนเพลาพลือของหลวงปู่สวงได้เชิญชวนให้ผมและหลวงพ่อเปลืองไปชมสวนในโครงการนี้
ในการเลี้ยงทั้งชุมชนทั้งวัดเพราะว่าเราหมดค่ากับข้าวต่ออาทิตย์นี่ประมาณหมื่นหมื่น
อ๋อ อ๋อก็คือเป็นโครงการของวัด
ของมูลนิธิครับ
ของมูลนิธิอ๋อ
ก็คือที่นั่นเมื่อก่อนเป็นโรงเรียนบาลี
อ๋อ
ปัจจุบันนี่เราก็ตรงนี้ปิดเทอมก็เลยเราทำเป็น
ไม่ได้ฉันเรามาดู
แหล่งท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ทำเป็นคลังอาหาร
อ๋อ
เอาจ้ะ
ด้วย
ไม่ได้ฉันว่ามาดู
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแวะไปชม
เอา
นะฮะ
ฉันให้หน่อยไม่ได้หรือไง
ฉันเจ
มาวัดยมทำไมไม่ฉันน่ะ
ลำบากตรงฉันเจเนี่ยถ้าเป็นของหวานพอได้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงปู่
ผมไปดูเด็กๆแป๊บนึง
ครับผมครับครับ
จะไม่
อธิษฐานชันเจตลอดชีวิตก็เลยไม่ได้ฉันอะไร
โอ้ยมาวัดหลวงปู่แล้วไม่ฉันให้หลวงปู่เดี๋ยวไม่บรรลุเด้อ
นี่แหละพอเดินมาดูว่าจะมีอะไรกันมีผลมงผลไม้ของของหวานมันไม่มีก็เลยไปจับอะไร
อ๋อฉันนมก็ได้
เออได้ลงอยู่ไหนเข้ามา
นะฮะโอ้นี่ด้านหลังวัด เออ
ตัวเด็กลูกลองลืมเนี่ยเมื่อเห็นลูกลองเมื่อกี้นี่เลย
อันนี้ก็เป็นอาหารของวันนี้ของนะฮะที่วัดวันนี้
เนี่ยเมื่อเห็น
อ่านี่ฮะ โอ้นี่เป็นอันนี้ก็เป็นอ่าต้นตะเคียนนะครับ ในเขตนี้จะมีต้นตะเคียนใหญ่ๆโอ้นี่ตอใหญ่มากเลยโอ้โหมันมาแล้ว อ่า นี่ อันนี้ก็เป็นศาลหลวงปู่นี่ คณะ พระป่าสามัคคีลำลูกกา อ่านะครับอันนี้เป็นกระท่อมหลวงปู่นะฮะ อ่าก็ทำแบบนี้ก็ดีนะฮะ นี่ครับ นี่ อ่า ปันขยุงนะครับมีโอ้โหมีวิหารใหญ่เลยนะฮะ กำลังสร้างยังไม่เสร็จดีนะฮะ อ๋อนี่บริเวณด้านหลังนะฮะ ด้านหลังวัดนะฮะ อ่านี่คือวิหารเพลาพลือนะฮะ วิหารทางสว่าง อ่าตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จอยู่ในระหว่างการกำลังก่อสร้าง มาดูนะข้างในเป็นยังไง อ๋อ เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้นะฮะบริเวณด้านหลังวัดนะฮะ วันนี้วันที่เจ็ด เมษายน สองห้าหกสี่นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าวิหาร หรือด้านหลังโบสถ์วัดบ้านขยุงนะฮะจะเป็นแบบนี้ นี่ครับหลวงปู่นั่งเก้าอี้นะฮะ นี่ก็รถที่ท่านเคยนั่งนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืม กดติดตามและกดไลค์ให้กำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านได้ชมอีก ท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องหลวงปู่สวงเก้าเฮงให้มีกำลังในการเดินทางทำภารกิจสืบหาประวัติตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวง เพื่อนำมาเผยแพร่ก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ท้ายคลิปได้นะครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีทุกๆท่านนะครับ